ครูทรายคะได้ใบเสนอราคาของครูทรายมาแล้วนะคะ แล้วทีนี้วิธีการที่จะพูดให้กับลูกค้าจนไปถึงกระบวนการปิดการขายอะค่ะทำอย่างไรลองมาฟังกันดูนะคะ ขั้นแรกเมื่อเราปริ้นมาแล้วนะคะ เวลาที่เราอ่านให้ลูกค้าฟังเราจะต้องอ่านจากบนลงล่างนะคะ ในส่วนเนื้อหาบนนะก็จะเกี่ยวข้องกับข้อมูลของบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็มีการจองทำสัญญานะราคาบ้านอยู่ที่เท่าไหร่นะมีเงินดาวน์หรือไม่ใช่ไหมคะถัดมาก็จะมีในเรื่องของในส่วนของแถมใช่ไหมคะตรงนี้แหละค่ะที่เราจะเอาไว้ offer ปิดการขายลูกค้า สมมุติว่าเรามี budget นะอยู่ที่ 20 รายการนะของแถมเราก็จะพิมพ์นะในใบเสนอราคาชุดแรกเนี่ยเพียงแค่ 15 รายการ แล้วเราก็จะอ่านให้ลูกค้าฟังจนถึงรายการที่ 15 หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องถามลูกค้าต่อไปว่า ถ้าลูกค้านะคะตัดสินใจภายในวันนี้นะคะ เราจะ offer นะหรือว่าขอของแถมเพิ่มให้อีก 3 รายการนะเพื่อเร่งการตัดสินใจลูกค้านี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าปิดการขายนะ ลองไปฝึกกันดูนะ ต้องฝึกซ้ำๆนะถึงจะทำเป็นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะที่ครูทรายอยากมาแชร์ในวันนี้ค่ะ